สวัสดีค่ะ ลูกโป่งนะคะ จากเพจ Mommie LP นะคะ วันนี้นะคะผมจะมารีวิวตัว Cleansing Oil และ Cleansing Balm ที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสแบบมาก ๆ เลยว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันต่างกันยังไงเนาะ มาดูกันที่ Cleansing Oil ก่อนนะคะ ตอนนี้ที่เอามารีวิวเนี่ยมี สาม แบรนด์ด้วยกันจะมีของบริสุทธิ์นะคะ แล้วก็จะมีของ Tree แล้วก็ของชู ส่วน Cleansing Balm เนี่ยโป่งเอาตัว Banila Co นะคะ แล้วก็ Elemis มารีวิว ทีนี้เรามาดูกันก่อนว่าเจ้า สอง ตัวนี้มันต่างกันยังไง ตัว cleansing oil กับ cleansing balm เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือทำมาจาก oil เหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่ามันอยู่ในคนละรูปแบบ ตัว cleansing oil เนี่ยมันจะออกมาเป็นของเหลว และตัว packaging อะค่ะมันจะเป็นพวกเหมือนขวดปั๊มขวดกดอะไรแบบนี้ แต่ตัว cleansing balm นะคะ มันจะอยู่ในรูปของคล้ายๆกับว่า solid มากกว่าแหละ เหมือนเป็นของ อ่าไม่เหลวเท่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในแบบกระปุกอะไรแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูรายตัวเลยนะว่าแต่ละตัวเนี่ยเนื้อมันจะเหลวจะข้นจะต่างกันยังไง เริ่มจากตัวแรกเลยนะคะ ตัวฝั่ง cleansing oil เนี่ย ก็จะมีตัวบริสุทธิ์นะคะ ที่เป็นแบรนด์ไทย African Baobab Oil Treatment Cleanser นะคะ ตัวนี้เป็นแบบเหมือนออร์แกนิกจากแบรนด์นะ แบรนด์เขาเคลมมาว่าเป็นแบบออร์แกนิกเลยเนาะ ตัวเนื้อ oil ค่อนข้างเหลวนะคะ แล้วเวลาตัวเนี้ยโดนน้ำมันก็จะกลายเป็นน้ำนมนะคะ ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลย เพราะว่านางสามารถล้างได้ทั้งหน้า แล้วก็สามารถล้างเครื่องสำอางที่อยู่บนตา โดยที่เราแบบไม่ค่อยแสบตามากเท่าไหร่เนาะ ตัวต่อมานะคะจะเป็น Tree ตัวนี้เป็นตัวดังมากของ Tree คือแบบหลายคนแนะนำมากเลยจนเราก็อ่ะสอยมาจนได้ ตัวนี้นะคะ เนื้อ oil ค่อนข้างจะแบบเอ่อไม่เหลวเท่าของบริสุทธิ์เนาะ ตัวนี้โดนน้ำก็จะกลายเป็นน้ำนมเหมือนกัน เดี๋ยวปงลองโดนน้ำให้ดู เนื้อนางก็จะกลายเป็นน้ำนมแบบนี้ แล้วก็ล้างเครื่องสำอางค่อนข้างสะอาดหมดจด แต่ว่าติดอย่างหนึ่งตรงที่เวลาล้างพวกเครื่องสำอางเมคอัพตรงตาเนี่ยอาจจะค่อนข้างแสบนิดนึงว่าต้องใช้พวกแบบ removal ตรงตาอะไรอย่างเงี้ย ลบออกไปก่อนแล้วตัวเนี้ยค่อยแบบ clean ตรงหน้าแทนอะไรประมาณนี้เนาะค่ะ แล้วก็อีกตัวนึงก็คือ oil ตัวนี้แบบใช้เกือบหมดแล้วเนาะ คือเราอะใช้มาแบบ ใช้มานานมากใช้มาแบบเป็นสิบกว่าปีแล้วอะคือตัวเนี้ยเป็นตัวที่เหมือนแบบ เออดีมากทุกคนแบบแนะนำแล้วเราก็ใช้มาแบบนานนมนานมากทีเดียว เนื้อเขาจะค่อนข้างเหมือนแบบไม่ค่อยมีสีเนาะตัวนี้จะไม่ได้แบบ ไม่ได้เหลวเท่าแต่จริงๆชูเขามีแบบหลายสูตรเนาะมันมีหลายสูตรที่อาจจะเหมาะแต่ละสภาพผิวไม่เหมือนกัน แบบนี้เนาะแล้วถ้าโดนน้ำ น้องก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำนมเหมือนกันค่ะ ส่วนใหญ่พวก cleansing oil พวกเนี้ยค่ะโดนน้ำเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นน้ำนมคือเราต้องแบบล้างตอนหน้าเราแห้งๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างเงี้ยแล้วก็นวดต่อจนมันเป็นน้ำนมมันจะทำให้แบบ คลีนได้สะอาดหมดจดยิ่งขึ้นตัวเนี้ยจะค่อนข้างคล้ายๆกับ Tree มากเลยแต่ว่าอาจจะต่างกันตรงกลิ่นแล้วตัวชูอะค่ะมันจะมีให้เลือกหลายกลิ่นมีเป็นแบบ เกือบสิบสีเลยอะแล้วแต่ใครชอบหรือว่าสภาพผิวแบบไหนก็คือไปสามารถลองเนื้อหรือว่าเลือกกันได้เลย แล้วก็มาที่ฝั่งของ cleansing balm บ้าง อย่างตัวแรกนี่นะคะ Banila Co นี่ค่ะเป็นฝั่งของเกาหลี แล้วก็เวลาใช้นะคะก็เปิดออกมาจริงๆเขาจะมีที่ตักมาให้ด้วยเนาะแต่เราทำหายไปไหนเราก็ไม่รู้เนาะ เนื้อ balm เขาเนี่ยจะค่อนข้างเหมือนแบบ solid นิดนึงจะค่อนข้างแบบ อ๋อไม่เหลวมากล้างหน้าแบบหน้าแบบหน้าไม่ต้องเปียกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ล้างเลยแล้วก็ทาทาทาปุ๊บโดนน้ำมันก็จะกลายเป็นน้ำนมอ่ะส่วนตัวต่อไปตัว Elemis ตัวนี้นะคะเป็นแบรนด์จากอังกฤษเพิ่งเข้ามาในไทยแต่ตัวนี้เราบอกเลยว่าเราชอบมากๆเพราะว่า กลิ่นนางอ่ะเป็นอารมณ์เหมือนแบบสปาอารมาเหมือนแบบ กลิ่นมันให้ความรู้สึกเหมือนผ่อนคลายมากๆแล้วก็เทียบกับตัว Banila Co อ่ะเราว่าตัวเนี้ยมันจะไม่จะไม่แข็งเท่าคือมันจะค่อนข้างเหมือนแบบจะค่อนข้างเหลวกว่านี่ เวลา clean นะคะเนี่ยพอมันเป็นเนื้ออย่างเงี้ยเราก็นวดนวดนวดไปใช่ไหมแล้วพอเวลาจะล้างเนี่ยเราก็พรมน้ำให้แบบหมาดๆนิดนึง ตัวเนื้อน้องก็จะกลายไปเป็นแบบเนื้อน้ำนมแบบนี้ค่ะ เหมือนแบบช่วยให้เราผ่อนคลายไปด้วยเพราะว่า กลิ่นนางแบบหอมมากจริงเราชอบกลิ่นนางมากจริงแต่แอบมีความแสบตาเล็กน้อยนะคะก็ไม่ควรเอามาล้างเมคอัพที่ตาเนาะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวทั้ง Cleansing Oil และ Cleansing Balm นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะที่กำลังแบบเลือกหาอยู่ว่าเอ้ยจะเอาอันนี้หรือจะเอาอันไหนดีอะไรอย่างงี้นะคะขอบคุณมากนะคะ